ถ้ากระจกโค้งเว้ามีรัศมีความโค้ง หก เซนติเมตร ต้องวางวัตถุห่างจากกระจกเว้าเท่าใด จึงจะได้เป็นภาพจริงมีขนาดเป็นสองเท่าของวัตถุ สิ่งที่นักเรียนมีอยู่ในตอนนี้ มันคือรัศมีความโค้งหรือว่าตัว R เท่ากับ หก เซนติเมตร เนื่องจากเป็นกระจกโค้งเว้า เพราะฉะนั้น R และ F จะมีค่าเป็นบวก ถ้า R เป็น หก เซนติเมตร งั้น F ก็ต้องมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งคือ สาม เซนติเมตร วางห่างจากกระจกเว้าเท่าใด นั่นคือถามหาค่า S จึงจะได้ภาพจริงที่มีขนาด สอง เท่า ได้ภาพจริง ขนาดเป็น สอง เท่า นั่นคือค่า m ซึ่ง m จะมีค่าเป็นบวก เพราะเป็นภาพจริง สูตรที่เราจะเลือกเอามาใช้ต้องมีทั้ง m s และ f มันคือสูตร m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f m มีค่าเท่ากับ สอง f มีค่าเท่ากับ สาม s ลบ f คือ สาม ย้ายข้างแล้ว สอง s ลบ หก เท่ากับ สาม สอง s เท่ากับ เก้า s เดียวเท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นต้องวางให้ห่างจากกระจกเว้า สี่จุดห้า เซนติเมตร จึงจะได้ภาพจริงมีขนาดเป็นสองเท่าของวัตถุ